Welcome back to my YouTube Channel วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย Nokia X700 Pro Max 5G 2026 สมาร์ทโฟนเรือธงที่กำลังสร้างกระแสแรงไปทั่วโลกโนเกียกลับมาอีกครั้งพร้อมเทคโนโลยีที่เหนือชั้น ดีไซน์ที่ล้ำสมัยและสเปคที่จัดเต็มแบบไม่กลัวคู่แข่ง เรียกได้ว่าครั้งนี้โนเกียตั้งใจทำให้แฟนๆทั่วโลกต้องตะลึงกับสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมรุ่นนี้ Nokia X700 Pro Max 5G มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ 6.9 นิ้วความละเอียด 4K Ultra HD ที่ให้สีสันสดใสคมชัด และมีอัตรา refresh rate สูงถึง 144 Hz การเล่นเกมหรือดูคอนเทนต์ต่างๆ จึงลื่นไหลและสมจริงอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน นอกจากนี้ยังรองรับ HDR 10 บวกและกระจก Corning Gorilla Glass Victus บวกที่แข็งแรงทนทานต่อรอยขีดข่วนและการกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม ในด้านประสิทธิภาพ Nokia X700 Pro Max 5G ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 5 รุ่นล่าสุดทำงานร่วมกับ GPU Adreno รุ่นใหม่ล่าสุดและ RAM ที่ให้สูงสุดถึง 16 GB พร้อมความจุภายในสูงสุด 1 TB ทำให้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกหนัก การตัดต่อวิดีโอระดับ 8K หรือการใช้งานแอปพลิเคชันหลายอย่างพร้อมกันก็สามารถทำได้อย่างไร้กังวล ระบบปฏิบัติการ Android 16 ที่ถูกปรับแต่งอย่างลื่นไหลและใช้งานง่าย ก็ยิ่งทำให้การใช้งานทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้น จุดเด่นที่สุดของ Nokia X700 Pro Max 5G คือกล้องที่ให้คุณภาพระดับ DSLR มาพร้อมกล้องหลัก 200MP ที่ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่พร้อมเทคโนโลยี AI Imaging ใหม่ล่าสุดทำให้ภาพที่ได้มีความละเอียดสูง คมชัดแม้ในสภาพแสงน้อยกล้อง Ultra Wide 64MP และ Telephoto 50MP ที่รองรับการซูมแบบ Optical 10x และ Hybrid Zoom สูงสุด 100x ก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนกล้องหน้าความละเอียด 64MP ก็ตอบโจทย์สายเซลฟี่และการประชุมวิดีโอได้คมชัดสุดๆ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 7,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงทำให้ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 150W Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 100%ได้ในเวลาไม่ถึง 25 นาทีอีกทั้งยังมีระบบชาร์จไร้สาย 80W และ Reverse Wireless Charging ที่สามารถแบ่งพลังงานให้กับอุปกรณ์อื่นได้อย่างสะดวกสบาย ในด้านการเชื่อมต่อ Nokia X700 Pro Max 5G รองรับเครือข่าย 5G ความเร็วสูง Wi-Fi 7 Bluetooth 6.0 และ NFC ฟังก์ชันใหม่ๆ อย่างระบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอแบบอุลตราโซนิกและระบบสแกนใบหน้าระดับ 3D Face ID ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น ดีไซน์ของเครื่องมาในรูปแบบกระจกโค้ง 3D ผสมผสานกับกรอบโลหะระดับพรีเมียม บางเฉียบเพียง 7.9 มิลลิเมตรน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมาพร้อมสีสุดหรูหลายเฉดเช่น Midnight Black Ocean Blue และ Aurora Gold ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกสไตล์ ราคาของ Nokia X700 Pro Max 5G เปิดตัวอยู่ในช่วงประมาณ 39,900 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับสเปคและเทคโนโลยีที่อัดแน่นมาให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ เกมเมอร์สายโหด หรือผู้ที่มองหาสมาร์ทโฟนทำงานระดับมืออาชีพ รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ครบทุกความต้องการ สรุปแล้ว Nokia X700 Pro Max 5G 2026 คือสมาร์ทโฟนที่แสดงให้เห็นว่าโนเกียกลับมาทวงบัลลังก์ตลาดสมาร์ทโฟนพรีเมียมได้อย่างสมศักดิ์ศรี ทั้งดีไซน์ที่สวยงามสเปคที่แรงจัดเต็มกล้องระดับเทพแบตเตอรี่ที่อึดและฟีเจอร์การเชื่อมต่อที่ครบครัน ถ้าคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ทั้งหรูหราและทรงพลัง บอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด